สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทาง โอ้ไม่ใช่แนวทางที่ผลสรุปหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนา ก็มาเบิ้ลนะคะ งวดนี้มาเบิ้ลก็ขออภัยนะคะ สูตรหลุดกระจุยกระจายเลยแอดไปสูงแต่เลขมาต่ำเนาะ ตัววิ่งลูดก็ไป 6 7ก็หลุดค่ะหลุดนะคะ ขออภัยนะคะ งวดนี้ขออภัยจริงๆ มา 2 4 3 3 นะคะ มา 2 4 3 3 ข้างล่างก็ 4 1 นะคะ เป็นเลขที่ถือว่าเราตามมาหลายงวดมากนะคะ สูตรนี้แอดทำได้หลายงวดมากแต่ไม่เคยออกเลยค่ะ พอแอดทำได้ 2 4 3 3 อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปออกนู่นแหละ 6 5 7 6 อะไรนู่นน่ะเนาะ ก็ขออภัยนะคะ งวดนี้ พอเราทำสูตรหนึ่งก็มาสูตรหนึ่งพอเราทำสูตรหนึ่งก็มาสูตรหนึ่งนะคะ งวดนี้ก็ถือว่าหลุดกระจงกระจายเลยค่ะ ขออภัยเด้อ มี 3 4 5เนาะ3ตัวเป็นเลขหามนะคะ ใครจับเลขหามได้แอดดีใจด้วยนะคะแอดดีใจด้วยใครที่ถูกนะคะ ใครที่รูดเบิ้ล ใครที่สายเบิ้ลนะคะ สายเบิ้ลดีใจด้วยนะคะ นางก็มาเบิ้ล มาเบิ้ลนะคะ งวดนี้นางมาเบิ้ล นึกว่าจะมาเบิ้ลตั้งแต่งวดที่ผ่านมาแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาไม่มาเบิ้ลนะคะ ใครหมานดีใจด้วยนะคะ ใครหมานดีใจด้วย ส่วนสูตรหลุดกระจุยกระจายเลยนะคะ ส่วนสูตรหลุดกระจุยกระจายเลย เลขมาต่ำเนาะ ก็คิดไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ กลัวพากันเงิบ ตามสูตรก็เงิบจริงๆค่ะ มาเลขทำมาหากินเนาะ ใครไปเบิ้ลคงหมานคงเฮงแล้วค่ะดีใจด้วยนะคะ งวดนี้แอดขออภัยนะคะ หลุดกระจุยกระจาย สูตรเราก็หลุดนะคะ สูตรอันนี้ก็หลุดค่ะ ถ้ามาเบิ้ลสูตรนี้หลุดหลุดหลุดเลยค่ะ ถ้ามาเบิ้ลสูตรนี้หลุดนะคะ หวยไม่น่านี่เนาะ โอ้ถ้าเราเอาอย่างนี้เนาะ โอ้ไม่ได้อยู่ดี ทำสูตรหนึ่งก็มาสูตรหนึ่งค่ะทำอีกสูตรหนึ่งก็มาอีกสูตรหนึ่งนะคะหวยลาวพัฒนา <sighs> สำหรับตารางก็แตก3ตัวไปนะคะ ตารางแตก433นะคะ ตารางแตก433เนาะแอดนึกว่าจะมา16นะคะ ไม่มานะคะ16ไม่มา16ไม่โผล่เลยฮะ โผล่ยากจังมาเบิ้ลนะคะงวดนี้มาเบิ้ล มา 92 56 แล้วก็มาเบิ้ลเนาะมาเบิ้ลเบิ้ล33นี่ออกบ่อยนะคะ งวดหน้าก็คงจะเป็น 22 23ละค่ะเพราะถ้าตระกูลนี้ได้มาโอ้ตระกูลนี้ถือว่ามาทั้งอาทิตย์เลยนะคะฮานอย ฮานอยงวดที่ผ่านมาสำหรับเสาร์อาทิตย์เนาะ2 4 3 3 2 3อะไรอย่างเงี้ยโอ้มากระจุยกระจายเลยค่ะ แล้วก็มาลาวพัฒนาอีกนะคะ งวดนี้ก็ขออภัย FC นะคะ เดี๋ยวแอบดูฮานอย มันไปตัวเจาะฮานอยตัวกันเลยเนาะ กันตัวกันฮานอยเลย สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะเป็นสรุปหวยขออภัยนะคะงวดนี้หลุดกระจุยเลย เฮ้ยตัวประกบคู่1 2 3ก็เข้ามาแค่1 2 3นะคะผิดตัวที่แอดเอา6 7 8มาประกบเป็นเลขสูงนะคะ งวดหน้าสู้กันใหม่เนาะงวดหน้าสู้กันใหม่งวดนี้ FC ก็คงจะจูบกันไปแอดว่าแล้วมันต้องมาปืน ลางสังหรณ์ตั้งแต่จุดธูปเมื่อคืนแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะงวดหน้าสู้กันใหม่งวดนี้ก็ขออภัยนะคะเลขหลุดกระจุยเลย สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอให้เฮงขอให้รวยขอให้หมานหวยอื่นนะคะขอให้ได้คืนหวยอื่นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ